สวัสดีค่ะ มาอีกแล้ว วันนี้จะมาทำ HYA เนาะ ที่ฟินแลนด์จะมีแบบนี้นะคะ ห้ากรัม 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 ซื้อห้ากรัมก็ประมาณสิบสองยู อือแค่ห้ากรัมเองนะคะ วันนี้จะมาผสม HYA นะคะ ไม่รู้คนอื่นทำยังไงนะ แต่เราทำอย่างนี้เนาะ <laughs> น้ำเหมือนเดิมค่ะ น้ำ น้ำสะอาด น้ำสะอาด น้ำอะไรเขาเรียก น้ำที่เขาใช้อันนี้ เราจะทำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ HYA หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช้น้ำ เก้าสิบเก้า เก้าสิบแปดจุดห้า เพราะเราต้อง เพราะเราต้องทิ้งไว้ จุดห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับกันเสีย เก้าสิบแปดจุดห้า นะ อุ้ย เกือบแล้ว เลย เก้าสิบแปดจุดห้า โอเค ทีนี้เราใส่ HYA ลงไปเลยค่ะ ใส่หนึ่งกรัม โอเค อุ๊ยอุ๊ยอันนี้เลยไปสอง หนึ่งจุดสอง เติมน้ำอีกสักนิดนึงดีกว่า เพราะมันเลย ถ้างั้นใส่ไปอีกห้ากรัมดีกว่า ใส่น้ำไปอีกห้ากรัมนะ แป๊วเลยโอเค ได้แล้วค่ะ แค่นี้เอง แล้วก็รอให้เขา เรียกอะไร รอให้เขาดูดน้ำเนาะ เดี๋ยวเราหาอะไรมาปิด แล้วก็รออย่างเดียวค่ะ แล้วก็ ประมาณพรุ่งนี้เช้าน่าจะโอเค น่าจะดูดน้ำหมด แล้วค่อยมาดูกันค่ะ รอบนี้คิดว่าซื้อ HYA มาผิดค่ะ เอ่อ มาดูฉลากมันเป็น HYA HYA โล เห็นไหม HYA โล แก้ว มันไม่หนืดให้ ซื้อมาผิด โอเค แต่ HYA เหมือนกันนั่นแหละ ใช้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนั่นแหละ เพราะในนี้มันก็บอกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม เห็นไหม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มองเห็นไหมอ่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ใช้ได้เหมือนกัน ทีนี้มาทำต่อค่ะ แต่ HYA หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอ้ย อันโลนี่รู้สึกจะเร็วมากเลย ทีนี้เราก็มาใส่ เอ่อ กันเสีย กันเสีย ศูนย์จุดห้า กันเสีย ศูนย์จุดห้า เปอร์เซ็นต์ ก็จุดห้ากรัมนั่นแหละ จุดห้ากรัม โอเค แล้วก็คน ไม่ได้พิถีพิถันอะไรมากมายนะ ทำแบบบ้านๆ เราไม่ได้ทำขาย เราทำใช้เอง ได้แล้ว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ HYA หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใส่ขวด ใส่ขวด ใครกดไว้ แกะยังไงเนี่ย เต็มพอดี HYA หนึ่งเปอร์เซ็นต์ค่ะ จะได้ใช้ง่ายๆ